สวัสดีค่ะ 12 ราศีค่ะ เราไปต่อกันที่ราศีมิถุนธาตุลมค่ะ ครึ่งเดือนแรกค่ะ เดือนกุมภาพันธ์ค่ะ วันที่1ถึง15 1ถึง15 กุมภาพันธ์ ปี 2566 ค่ะ ดาวที่ย้ายราศีก็มีดาวพุธและดาวอาทิตย์นะคะ ดาวพุธ ดาวตัวแทนของตนเองนะคะ ดาวพุธความคิดพูดคุยค้าขายนะคะ การติดต่อสื่อสารค่ะ ดาวพุธตนเองแล้วก็เป็นดาวพุธพันธุพันธสัญญาผูกพัน ความมั่นคง หลักทรัพย์รถบ้านที่ดินนะคะ ครอบครัว ดาวพุธไปอยู่ในเรือนมรณะค่ะ ไปพบกับดาวเสาร์ที่รออยู่ก่อนแล้ว มรณะ การจบสิ้นไปความห่างไกลนะคะ ดาวพุธกับดาวเสาร์มาเป็น ดาวคู่เกื้อกูลอุปถัมภ์กันค่ะ เรียกว่าดาวคู่สมผล จะจบสิ้นไปห่างไกล การเจ็บป่วย การเดินทาง การได้รับ การสนับสนุนจากการเดินทางไกล และดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์ยศศักดิ์นะคะ ตำแหน่งหน้าที่ ดาวเจริญของ สัจจะการงานการสังคมนะคะ ข้อความจดหมายการสื่อสารการเดินทางใกล้ไกลค่ะ อาทิตย์สัจจะ ย้าย 13 กุมภาพันธ์ไปอยู่ในเรือนสุภะพบกับดาวศุกร์คู่มิตรค่ะ สุภะก็คือโครงการเป้าหมาย ความสำเร็จความดีงาม การได้รับ การอุปถัมภ์จากเจ้านาย การเดินทาง ต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นนะคะ การแต่งงาน ความสุข เป้าหมายความสำเร็จค่ะ ดูสถานการณ์ของ ชาวมิถุนนะคะ ที่ว่าอะไร แน่นอนนั้นไม่มีอะไรแน่นอนนะคะ ก็ ดูแล รับผิดชอบชีวิตของตนเองค่ะ เสียสละ อดทนรอคอย โอกาสจะมาถึง กำกลืนฝืนทนนะคะ ทำอะไรไป สิ่งที่แรกกลับมา ก็ต้องปล่อยวางนะคะ เป็นการลงทุน ทุกคนก็ต้องได้พบประสบการณ์ สมหวังผิดหวัง เดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะ แล้ว และแล้ว สิ่งที่เราเสียสละ ไป ก็ได้เรียนรู้ความเข้มแข็งนะคะ ชีวิตก็ลงตัว เกิดความมั่นคง การงานหนักเหน็ดเหนื่อยค่ะแบกหาม ลงตัวแล้ว พบกับความรักเอาใจใส่กับการงานที่ทำ ชัยชนะ ที่ได้มาสดใสค่ะ ยศศักดิ์หน้าที่รุ่งเรือง ได้พบกับ มิตรสหาย สนับสนุน ให้ผ่านอุปสรรคผ่านพ้นไปค่ะ ก็มีการเงินมา สดใส อกหักรักคุดผิดหวัง ปล่อยวางได้ ไม่ยุ่งวุ่นวายกับใคร อยู่กับสิ่งที่ มีสร้าง ความฝันสำเร็จ มีเพื่อนใกล้ชิดมีสัตว์เลี้ยงแสนรักมีคู่มิตร ได้ลาภ สิ่งที่ไม่ใช่ ก็หายไปสิ่งที่ยังคงอยู่ ก็ทำให้ชีวิตสดใส ได้แต่งงานมีบุตร ได้อภิชาตบุตร ขยายผลความรักความสัมพันธ์นี้ออกไปค่ะ การงานการสังคมหน้าที่ตำแหน่ง สดใสค่ะ ประสบความสำเร็จ กับยศศักดิ์ตำแหน่งได้เฉลิมฉลอง มั่นคงกับการงานแล้ว ได้แต่งงานค่ะ พบรักที่ถูกใจรักครั้งใหม่นี้แต่งงานแล้วตาม ประเพณีนะมีบุตรร่วมกันมีโอกาสได้ บุตรนะคะอภิชาตบุตรค่ะ ลาภผลนี้ นำพาชีวิตให้รุ่งเรือง สิ่งที่ไม่ใช่ เราได้เรียนรู้ สิ่งที่ดีที่สุดจัดไว้ให้แล้วที่ข้างหน้าค่ะ ผลงาน ที่ได้สร้างสรรค์ลงมือทำ กับการลงทุน พบรัก ได้ลาภผลกับคนต่างถิ่น ได้เฉลิมฉลอง ชีวิต นะคะ ผ่านความ ขมขื่นมา ก็เป็นเพียงบทเรียน เพราะว่าอะไรที่ว่าแน่นอนแล้ว ไม่ใช่ ความแน่นอนของชีวิต บางครั้ง มันก็เป็นเพียงมายาภาพลวงตา อยู่ในห้วงของความฝัน เมื่อเราค้นหาเหตุ ของความดับทุกข์ได้ นะอยู่ บนพื้นฐานของความจริงค่ะ ก็มีความสุข ดูอีกฝ่ายหนึ่งค่ะ ได้แต่งงานค่ะ ธุรกิจโรงเรือน โรงงาน หลักแหล่งได้ลาภใหญ่ค่ะ มีสถานที่ตกแต่ง สวยโออาหรูหรานะคะ ไว้ สร้างสรรค์การงาน ขยายผลออกไปค่ะ ดูอีกฝ่ายค่ะ เห็นไหม เป็นมายาภาพลวงตาค่ะ เก็บตัวค่ะ อย่าไปเป็นของตายของอีกฝ่ายค่ะ อีกฝ่ายหนึ่งผ่านวันเวลาให้ผ่านพ้นไป ไม่คิดจะทำอะไรเลยค่ะ แม้การงานอาชีพ เราเองก็ยังไม่รู้เลย ว่าอีกฝ่ายหนึ่ง เขาอยู่มุมใดของพื้นโลกใบนี้นะคะ มองเห็นไม่ชัดเจนค่ะ ป่วยค่ะ คนไกล ชีวิตลงตัวอยู่กับในสถานที่ ซ่อนเร้นนะคะ มีความมั่นคง มีความคิดมุมมอง เป็นคนคิดมากคิดเยอะนะคะ จิตฟุ้งซ่านเขาอยู่กับ ความคิด ปรุงแต่งมายาวนานแล้วนะ ความคิดของเขา มั่นคงค่ะ เป็นคน ต่างถิ่นแดนไกลค่ะ ได้สร้างธุรกิจของตนเองแล้ว ธุรกิจเล็กๆ มีครอบครัว ในหลักแหล่ง ที่เขาอยู่อาศัยนะคะ ครอบคู่แล้ว ไปพบกับเพศตรงข้ามที่สนับสนุนให้ชีวิตได้พบกับการเงินที่มั่นคงค่ะ พึ่งพาอีกฝ่ายหนึ่งค่ะ ชีวิตร่ำรวยไปแล้ว แนวโน้มค่ะ Mission Possible ความ น่าจะเป็นไปได้ เกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวารค่ะ ได้บุตรที่ดี อย่าทำอะไรลังเลโลเลนะคะ ตัดสินใจ เป็นเรื่องราว ของการกระทำนี้มายาวนาน ถ้าจะให้วันนี้พรุ่งนี้จบสิ้นไป ขอวันเวลานะคะ เรียนรู้ ศึกษาตัวตนของตนเอง นะ ชีวิต วันเวลาเยียวยาได้ทุกสิ่ง นะยังติดขัดนะ ถ้าจะไปหยิบยืม อีกฝ่ายเขาไม่มีจะให้ยืมนะคะ เพราะว่าเขาเองก็ต้องพึ่งพา คู่ครองคนรักเขา ที่มีฐานะเศรษฐกิจ ทำให้โชคดี เริ่มต้นชีวิตใหม่ค่ะ ถ้าจะหยิบยืมเงินใครการเงินติดขัดนะ ก็ได้จากคู่นะคะ คู่ที่ เริ่มต้นชีวิตใหม่ได้บริหารธุรกิจ ร่วมกันกับคู่ ชีวิตเริ่มต้นได้ใหม่เสมอ ธุรกิจเล็กๆนี้มั่นคงแล้วนะขยายผลออกไป นะ เกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวารนะ มีบุตรร่วมกันค่ะ อยู่กับสิ่งที่มีนะคะเนี่ยสำเร็จแล้วค่ะมั่นคงแล้วในระดับหนึ่งก็ มุ่งมั่น ขยายผลงานต่อไปค่ะ ไม่ใช่อยู่กับสิ่งที่ฝันนะทางนี้เขา ฝันของเขาที่วางแผนตามความคิดเขาโชคดีแล้วค่ะ ได้พบคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ให้ชีวิต ไม่ ขัดสนนะไม่ติดขัด นะก็เหมือนกับตัวเรา สิ่งที่ดีรออยู่ ที่ปลายทางค่ะ Support thanks for supporting ขอบคุณที่มาสนับสนุนกันและกัน Fluidity สิ่งเก่าๆไหลออกสู่แม่น้ำสายธารสายน้ำไม่มีวันหวนคืนนะให้เวลาเยียวยา รักษา ใจนะคะ innocent ร่าเริงสดใสนะคะมิตรภาพสดใสบริสุทธิ์นะคะเริ่มได้ของเช้าวันใหม่ค่ะ เกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวาร มิตรภาพที่รักและจริงใจให้ไป ให้ทุกที่ทุกทางทุกคนค่ะ โชคดีนะคะ